สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Squid Game นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Squid Game Challenge นะครับ ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับ ไปดูกันนะครับ กด shift ปึ๊บ เอ้ยวิ่งได้นี่ทุกคน คือถ้าไม่กด shift เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้ากด shift ปุ๊บ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วอยู่ตรงกลางดีกว่านะทุกคนตรงกลาง เตรียมกด shift วิ่งเลยนะครับ เตรียมกดวิ่งเลย เตรียมกดวิ่งเลยนะครับ 5 4 3 2 1 ไปเลย ที่ไลน์หยุดเฮ้ยอุ้ย เอาเพื่อน เอานึกว่าจะโกงได้แบบนี้นึกว่าจะโกงได้แต่มันโดนยิงช้านั่นเองเอาพูดมาก ไปปึ๊บหยุดอุ้ยเกือบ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 เลยทุกคน ไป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 ต่อที่ไลน์เรามาไกลเหมือนกันเนี่ยอุ้ยหยุดตอนเกือบโดนยิงทุกคน พี่ไลน์เล่นไลน์ตรงจังหวะพอดีเพื่อนกระโดดเข้าทำไมเพื่อนฟื้นไงพูดแบบนี้แล้วจะเป็นซะเองนี่แหละทุกคนพี่ไลน์ตอนเอ้ยเพื่อนเข้าไปแล้ว red light Green light ยูทำไมเข้าไม่ได้อะเอาเย้ได้เกมได้เพชรมาเพิ่มแล้วไหนดูตังค์สิโอ้โหตังค์นี่2,000แล้วนะทุกคนไปรอตาต่อไปนะครับอุ้ยตาต่อไปก็มาเลย พูดถึงแล้วก็มาเลยนะเนอะอีก18วิ6 5 4 3 2 1ไปเลยปึ๊บไปแล้วทุกคนไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้เอาเข้าได้แล้วตกใจนึกว่าเข้าไม่ได้ ไปไปไปฟืบเตรียมกดวิ่งไว้รอเลยนะทุกคนเตรียมกดวิ่งเลย เตรียมกดวิ่งไว้รอเลยนะครับปึ๊บกดวิ่งแล้วผมตรงนี้ไปก่อนนะทุกคนเตรียมพร้อมอีก10วิมาแล้วมาแล้ว5 4 3 2 1 0 Green light เฮ้ยเพื่อนไปไกลทำไมปล่อยนานจัง ตุ๊กตา อุ้ย red light อ้าว ขยับกันทำไมอ่ะ ตาที่สองอะนะพวกเธออ่ะ ปึ๊บหยุด Red light ตื่นเต้นนะทุกคนว่ามันจะเข้าเส้นชัยได้ไหมทุกคนตื่นเต้นอ่ะ Green light อุ้ยเอือ มันหันมาเร็วอะทุกคนคือมันหันมาเร็วอะทุกคนเออ มันหันมาเร็วอะกูสาห์กดวิ่งสองเพื่อนรอละทุกคน อีก15วิเราจะได้เล่นกันแล้วนะทุกคน กดวิ่งรอเลย กดวิ่งรอบประตูเลย ไปไปไปวิ่งวิ่ง ถ้าไม่กดจะเป็นแบบนี้นะคะถ้ากดจะเป็นแบบนี้ ไป You playing red light green light จริงๆน่าจะเป็นเกม AAU มากกว่าแหละ ภาษาไทยจะเป็น AAU แต่ภาษาอังกฤษจะเป็น red light กับ green light นี่แหละ จริงๆ เป็นชื่อ AAU ในเกมเนี่ย เตรียมกดวิ่งเลยนะครับ ไปก่อน ไปทุกคนกำลังจะมาแล้ว สี่ สาม สอง หนึ่ง เลย หยุด วิ่งมาไกลเหมือนกัน อุ้ยเพื่อนไม่ยอมหยุดอ่ะ อุ้ยคนนั้นถ้าวิ่งน่ารักด้วยอ่ะ ไอ Adult Kitty Cat เนี่ย อุ้ยอุ้ยขยับทำไม พูดให้คนอื่นจะเป็นซะเองเหมือนตาที่แล้วนะสิ ปึ๊บ หยุด ไม่กล้าเสี่ยง เฮ้ยเพื่อนเข้าเร็วอ่ะ ไม่กล้าขยับ Green light ปุ๊บหยุดเฮ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วอ้าวเพื่อนขยับ Green light หยุดก่อน เกือบถ้าเดินต่อเมื่อกี้นี่ตายเนี่ย เอาเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้เขาเดินแต่เขาไม่โดนจับอ่ะ เอา Green light หยุด ไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยงทุกคน เฮ้ย เราอยู่ในคนสนามคนเดียวอะ เย้ เข้าเส้นชัยยูฮูเป็นตาที่สองแล้วนะคะทุกคน จริงๆ เนี่ยเรา win มา ชนะมาสามครั้งแล้วนะทุกคน ไป ทุกคนคือแบบว่ามันหันมาแป๊บเดียวเองนะทุกคน จริงๆมันหันมาแป๊บเดียวเองอะ นี่เราลืมตัดใช่ไหมเนี่ยทุกคน คือรอบที่แล้วเนี่ย เราชนะใช่ไหมครับ แต่รอบเมื่อกี้ เราแพ้ แล้วตายทุกคน คือเราลืมตัดให้มันกลับมาเป็นวิดีโอใช่ไหมเนี่ย เพราะมันเหมือนเท่าเดิมเลย นะทุกคน ไปมันจะเริ่มแล้ว วิ่งวิ่งรอเลยนะครับ 5 4 3 2 1ว่าเราจะไม่วิ่งและกลัวเสี่ยง แต่ว่าเราชนะมา3ตาก็ถือว่าดีนะ เฮ้ยทำไมเขาเข้าไปได้อ่ะ มันแล้วเข้าไปไม่ได้อ้าวเข้ามาได้แล้ว ปึ๊บไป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 วิ่งเลยนะครับเตรียมวิ่ง กระโดดรอเลยฟื้บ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  ตัดต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ไปทุกคนกำลังจะมาแล้วเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเลย 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไป ไปเลยไม่กล้าวิ่งยาวแล้วหยุดก่อน นั่นไงไม่ยอมหยุดกันกี่ลาย หยุด เฮ้ยทำไมมันปล่อยนานเลยอะ ไล่ หยุด ไม่กล้าวิ่งยาวไม่กล้าวิ่งยาวแล้ว เอ้ยทำไมเขายังวิ่งได้คนเนี้ย เอ้ย มันหันมาเร็วอีกแล้วอ่ะเอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่ไปเตรียมเตรียมเตรียมได้แล้วเตรียมเตรียมเตรียมรอเลย 7 6 5 4 3 2 1เข้าไป ประตูเปิดแล้ว อ้าวทำไมเข้าไม่ได้อีกแล้วอ่ะเอา อ้าวเพื่อนทำไมเราเข้าไม่ได้ อ้าวเมื่อกี้ยังเข้าได้เลยอ้าวเข้าทีหลัง เข้าทีหลัง ตัดต่อ อีไล ไม่กล้าไว้ใจและหยุดก่อน นี่ไงบอกแล้วหันมาเร็วทำไมตอนเราอยู่ตรงต้นคนอื่นไม่หลอกแต่ทำไม คืออะไรเนี่ย อ้าวเราลืมตัดอีกแล้วเหรอเนี่ยอ้าว เอา สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย